กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby หนึ่งช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่เพิ่งมารับชมครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะสำหรับขวัญและกำลังใจให้หนึ่งก็เพียงแค่ คอมเมนต์ด้วย emotion ตัวอะไรก็ได้นะคะ หรือกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้หนึ่งหน่อยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปที่หนึ่งมีความภูมิใจที่จะนำเสนอมากๆเลยนะคะ เป็นคลิปที่หนึ่งอยากทำตั้งแต่หนึ่งเปิดช่องเลยนะคะ นั่นก็คือการเชิญกูรูด้านกุหลาบนะคะ มาสอบถามขอคำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการปลูกกุหลาบนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ กูรูท่านนี้ก็คือคุณลุงสุรชัยกลับประสิทธิ์นะคะ เจ้าของสวนรักมิตรนะคะ เจ้าของสวนกุหลาบเก่าแก่ของประเทศไทยแห่งหนึ่งนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนในวงการกุหลาบ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณลุงสุรชัยนะคะ สำหรับสวนของคุณลุงรักมิตรนะคะ ก็จะมีที่โคราชอำเภอซับม่วงนะคะแล้วก็มีร้านจำหน่ายอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีตรงตลาดอายาลาสองซอยห้านะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากได้กุหลาบต้นใหญ่ๆราคาเบาๆนะคะ ก็ไปติดตามหาซื้อกันได้นะคะ หรืออาจจะสั่งซื้อผ่านเพจรักมิตรตลาดไทยนี้ก็ได้นะคะ ลองไปติดต่อคุณก้องดูนะคะ คุณก้องจะดูแลเพจนี้อยู่ค่ะ เนื่องจาก อี พี ที่สองสามแปดค่อนข้างยาวมากนะคะ สี่สิบสอง นาที เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะฟังไม่จบนะคะ หนึ่งก็เลยทำคลิปมาใหม่นะคะ เพิ่มเติมให้เพื่อนๆสำหรับรับชมเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหารากเน่าของสวนรักมิตรมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกส่วนหนึ่งนะคะ ลองไปรับชมกันนะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าทำไม
อยากรู้เรื่อง
กุหลาบมันรากเน่า รากเน่ามันเกิดจากน้ำมันขังอยู่นาน น้ำขังนานมันจะขาดออกซิเจน ขาดออกซิเจนก็เกิดการเน่า ดังนั้นนะกุหลาบเป็นพืชที่ชอบน้ำแต่มันเกลียดน้ำขังมากกว่า เครื่องปลูกต้องระบายน้ำดี ถ้าเครื่องปลูกระบายน้ำไม่ดีก็เปลี่ยนเครื่องปลูกวิธีแก้ อีกอันหนึ่งถ้าที่เราปลูกลงพื้นดินตรงไหนนะถ้าเราขุดดินลงไปแล้วเราเอาน้ำใส่ให้เต็มหลุมนะ ภายในสามชั่วโมงน้ำไม่วูบหายหมดแสดงว่าที่ตรงนั้นปลูกกุหลาบไม่ขึ้นหนูต้องยกแปลงให้มันสูงขึ้น เช่นเอาอิฐประสานมาก่อประสานแล้วก็ปลูกมันลอยขึ้นหน่อย
ยกพื้นขึ้นมาเลย
ใช่กุหลาบเป็นพืชชอบน้ำแต่เกลียดน้ำขังการเกลียดน้ำขังมันเกลียดมากกว่าการที่มันชอบน้
อื
ำงงไหม
ม ค่ะไม่งงค่ะไม่งงไม่งง
<laughs> เพราะหนึ่งเก่งอะหนึ่งก็ไม่งงอะสิ
สมาธิ คนอื่นงงไหมเนี่ย
งงก็หนูก็อธิบายต่อสิ
แล้วแล้ว ยาที่ใช้สำหรับกรณีรากเน่ามีอะไรบ้างคะ
ของลุงลุงลุงแก้ที่ต้นเหตุสาเหตุเลยดังนั้นมันไม่เกิด
ที่แนะนำ เจอไหมคะ
ถ้าเกิดโคนเน่าอะไรเงี้ยพวกเอ่อเดี๋ยวก่อนนะ มันชื่อยาอะไรที่ที่เออเออเออเมทาลักซิล
เมทาเล็กซิลใช่ไหม ใช่ไหมคะ อืม
แก้รากเน่าได้แต่แก้ที่ต้นเหตุดีกว่านะหรือไม่ใช้พวกไตโค
แต่โคเดอร์มาล่ะคะ
ใส่ที่ดินเลยปลอดสารพิษไปเลยอันนั้นน่ะเก่ง
อ๋อ
แล้วตอนเริ่มปลูกหนูอาจจะใช้ไมโครไลซ่า
ไมโครไลซ่าอืม
เออ ที่เดวิดออสตินเมืองนอกก็ใช้ไมโครไลซ่า
อ้าวเหรอคะอืมแล้ว
เออ เมืองไทยก็มีขายถูกกว่าอีก
มันมีเมทาเล็กซิลกับอีกอันนึงอะไรนะ
ไอเมทาเล็กซิลมันเป็น chemical เนาะ
ค่ะ
ทีนี้มันไอตัว chemical แล้วก็เมทาเล็กซิลเป็นยาดูดซึมนะบางทีมันเป็นศัตรูกับไมโครไลซ่า
อ๋อ
เป็นศัตรูกับไตโค
ใช่ค่ะมันทำลายกัน
เนาะ และอีกตัวหนึ่งที่ป้องกันโรคราในดินได้ดีก็จะเป็น Bacillus subtilis
อันนี้
มันมีอยู่ในตัว
เบอร์สามใช้เบอร์สาม
อืม
ไหมคะ
มันปุ๋ยบางตัวมีผสม subtilis อยู่มันจะย่อตัวเป็น บี ที
ค่ะ
ถ้า บี ที อ่ะ Bacillus subtilis
อืม
เออ
ถ้าถ้าของมอเกษตรจะใช้เป็นเบอร์สามถ้าทางบะอ่าทางทางดินใช่ไหมคะ
เออ อ่าแต่ถ้าสมมติว่าฆ่าหนอนเก่งๆมันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง Bacillus เหมือนกันแต่เป็น thuringiensis
อ๋ออันนี้ไม่ไม่เคยใช้เลยค่ะ
ฉีดแล้วหน้าหนอนหนังเหนียวอะไรตายหมด
อ๋ออันนั้นคือแนวชีวภาพนะ
เออมันไป ไปยับยั้งการไอ้นู่นไอ้นี่ในการกินไม่กินก็ตายอ่ะเออ
อืม
บางครั้งก็ใช้ชีวพันธุ์ก็ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีใครว่าเคมีเก่งเสมอไปบางทีก็ต้องหันกลับมาชีวภาพ
อืม
ผสมผสานคือเป็นวิธีที่จีรังยั่งยืนที่สุด
สมมุติรากเน่านี้เราควรเปลี่ยนดินเลยไหมคะ
เปลี่ยนดินน่ะฝรั่งเอ่ยประเทศเอ่ยไหนๆเอ่ยเปลี่ยนดินเขาเป็นวิธีที่ให้ผลดีที่สุด
เปลี่ยนดินแล้วก็ค่อยมาสู้
ถ้าเปลี่ยนปุ๊บ แล้วมันเดทแสดงว่ามันเป็นหนักแล้ว
อืม
ถ้ามันสู่ขีดก็ปล่อยมันไป
อืม
บ้านเราไม่ได้ขายของแพง
อืม
แล้วพันธุ์นั้นมันอ่อนแอก็หาพันธุ์ที่มันแข็งแรง
ขึ้นเปลี่ยนไปถือว่าได้โอกาสใหม่ในการเปลี่ยน
อืม อย่ามากินที่บ้านฉันฉันอยู่ในกรุงเทพที่แพง
นะ
เออเออ
อันไหนไม่ work ก็ถอนซะ
เออ
เอาต้นใหม่ไปลงเดี๋ยวก็เจอ
เออเอาใหม่ที่มันง่ายๆที่คนอย่างที่สวนรักมิตรเนี่ยคนคนที่ดูแลอย่างกล้องอย่างอย่างหวัดดีตุ๊กตาอ่าอย่างเจ้าหนิงหรือทุกคนในสวนพี่วีอะไรเงี้ยเขาดูเขารู้ว่าต้นไหนมันง่ายต้นไหนมันยากถ้าหนูจะจะปลูกให้ต้นมอนแดงที่ลุงไปประชุมที่ประเทศอินเดียมาเขาอ่ามีฝรั่งมาบ่งชี้บอกว่าชื่อแม็กกี้
อืม อ๋อ
เพราะว่าอ่าในประเทศจีนเขาเรียกเบาเซียงแต่ถ้าอังกฤษฝรั่งเนี่ยจะเรียกแม็กกี้มันเจริญเติบโตอยู่ทั่วในภาคพื้นเอเชียนี่เอเชียตะวันออกอ่ะอย่างในพม่าในลาวเอ่อ
อืม
มีหลายประเทศในประเทศไทยอยู่หัวไร่ปลายนาก็ไม่ตายไอโอกาสที่จะเกิดรากเน่าก็น้อย
อืมแม็กกี้ก็มอสุโขทัย
เออ
อือฮึอีกชื่อหนึ่ง
ถ้าชื่อในจีนเรียกเบาเซียง
หมกเสียง
ถ้าเรียกในมาเลเซียเรียกเป็นกำปง
หลายชื่อจัง
เออเยอะมากจำไม่ไหว
แต่ว่าปลูกปลูกได้ดีเลยอือฮึ
อืม เลี้ยงเลี้ยงแบบไม่ต้องพ่นยาก็อยู่ได้
อืม
แต่ละต้นมันอัน earth kind ไงบางทีในสหรัฐอเมริกาเขาแบ่ง category เขาเรียกแบ่งประเภทเนี่ยเป็นพวก
อืม
earth kind
อืม สุดท้ายคำถาม